ด้านเจ้าหน้าที่ทหารนะคะกองกำลังสุรานารีสนที่กำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะจับกุมชาวกัมพูชา3รายนะคะขนาดลักลอบตัดไม้พยุงค่ะ เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจที่1กองกำลังสุรานารีสนที่กำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าอำเภอกันทรลักษณ์จับกุมชาวกัมพูชา3รายนะคะหลังลักลอบเข้ามาตัดไม้พยุงทางด้านป่าทิศตะวันออกเฉียงใต้พลานตานันตำบลละลายอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษพร้อมของกลางค่ะเป็นไม้พยุงจำนวน2ท่อนเลื่อยมือจำนวน1ปืนจากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้ง3รายสารภาพว่าเดินทางลักลอบเข้ามาในเขตประเทศไทยทั้งหมด8คนเพื่อเข้ามาตัดไม้และจะนำไปขายให้กับนายทุนที่จะมารอรับซื้อที่บริเวณชายแดนทางด้านฝั่งกัมพูชาซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมด้วยของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโดนอาวเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ